สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ เราจากหัวคลิปนะครับว่า OPPO A53 แต่ในหนึ่งคลิปเนี่ยเราไม่ได้มีอัพแค่คลิปเดียวเรายังมีข่าวที่ 2 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดข้ามกันไปนะ ติดตามข่าวให้ครบๆนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้ ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO A53 2020 ครับ สมาร์ทโฟนชิปเซ็ต Snapdragon 465 รุ่นแรกของโลก โดยคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอที่ให้ค่า refresh rate มาสูงถึง 90Hz และแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ในราคาราวๆ 5,300 บาทครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ เราเพิ่งเห็นสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A53 2020 หลุดออกมาให้เราได้ชมกัน แต่ยังไม่ทันไรนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ซุ่มที่จะเปิดตัวแบบเงียบๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยที่ประเทศอินโดนีเซียครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกนะครับที่ใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 460 เป็นซีรีส์ใหม่ของเขา จุดเด่นก็คือการใช้งานที่ดีแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือในระดับเริ่มต้นตัว OPPO A53 2020 เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นล่าสุดที่มีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ refresh rate 90Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องเป็นหน้าจอ LCD มาพร้อมกับ Punch Hole นะครับ ก็คือการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ ขนาดของหน้าจอก็ใหญ่กำลังดีที่ 6.5 นิ้วความละเอียด HD+ Body วัสดุเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เคลือบผิวมันเงา สัมผัสคล้ายกระจก พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็มีมาให้ด้วยด้านหลังตัวเครื่อง กล้องหลัง 3 ตัว ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก 12 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้าน และ Depth Sensor 2 ล้าน น่าเสียดายที่ไม่มี Ultra Wide นะครับ โดยทำงานอยู่บนระบบ Android 10 ColorOS 7.2 ตามแบบฉบับของ Oppo เขา ในเรื่องของ RAM นะครับให้มา4 GB ROM หน่วยความจำ 64 สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดถึง 256 GB เลยครับ การชาร์จที่เร็วนะครับทำได้ถึง 18 วัตต์ผ่านการเชื่อมต่อ USB Type C ครับ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล สามารถใช้งานได้ 2 ซิม NFC มีมาให้นะครับ มีแบ่งเป็น 2 สีด้วยกันก็คือสีดำ Electric Black นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินครับ Flashy Blue โดย OPPO A53 2020 จะเปิดให้พรีออเดอร์ที่ประเทศอินโดนีเซียในราคาอยู่ที่ประมาณ 2,499,000 รูเปียครับ หรือประมาณ 5,300 บาทครับ คาดกันว่าจะวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียและประเทศอื่นๆด้วย ส่วนในไทยเนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอาเข้ามาขายหรือเปล่าไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ จะพาเพื่อนไปรับชมกับแว่นตาอัจฉริยะ ได้มีการเปิดตัวเป็นเจเนอเรชันที่ 2 ครับ ที่เรียกว่า Huawei X Gentle Monster Eyewear ในเจนที่ 2 แว่นตาอัจฉริยะดีไซน์ใหม่เคาะราคาอยู่ที่ประมาณ 11,355 บาทครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทย เมื่อช่วงปลายปีนะครับ 2019 ที่ผ่านมาหัวเว่ยได้สร้างความว้าวให้กับแฟนๆ ด้วยการจับมือกับแบรนด์แฟชั่น จากค่ายเกาหลีใต้อย่าง Gentle Monster ที่เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะในชื่อว่า Huawei X Gentle Monster นอกจากนี้นะครับมีดีไซน์สุดเท่แล้วเนี่ยนอกจากจะมีดีไซน์ที่สุดเท่แล้วยังมีฟีเจอร์ล้ำๆเข้ามาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นลำโพงที่ติดอยู่ตรงขาแว่นนะครับสามารถใส่แว่นแล้วก็ฟังเพลงและคุยโทรศัพท์ได้ด้วยรวมถึงการเรียกใช้ Google Assistant ก็สามารถทำได้ ซึ่งล่าสุดนะครับตัวแว่นรุ่นดังกล่าวเนี่ยได้มีการเปิดตัวเป็นเจเนอเรชันที่ 2 แล้ว โดยคราวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ มีให้ถึง 4 แบบด้วยกันใส่เท่ๆกันไปนะครับ โดยเจ้า Huawei X Gentle Monster Eyewear 2 ยังคงมีสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เหมือนกับแว่นรุ่นแรก ด้วยความสามารถในการเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อใช้ในการฟังเพลงจากขาแว่น แล้วก็ในการสัมผัสขาแว่นนะครับเพื่อเปลี่ยนหรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆ กับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนอกจากนี้ยังคุยโทรศัพท์ได้ด้วยผ่านทางแว่น เพราะมีไมโครโฟนในตัวนะครับ แถมยังเรียก Google Assistant เพื่อสั่งงานได้ด้วย เป็นแค่แตะขาแว่นถึง 2 ครั้งก็สามารถใช้งานได้แล้ว แว่นตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ตรวจจับผู้ที่กำลังสวมใส่อยู่ว่าสวมใส่อยู่หรือเปล่า ซึ่งหากว่ากำลังฟังเพลงอยู่นะครับและมีการถอดแว่นออกเพลงก็จะหยุดโดยอัตโนมัติเลย Huawei X Gentle Monster Eyewear 2 มีให้เลือก 4 แบบด้วยกัน โดยออกแบบเป็นแว่นกันแดด 1 รุ่นคือ Smart Maya นะครับ กับแว่นสายตาที่นำไปเปลี่ยนเลนส์ได้อีก 3 รุ่นด้วยกันก็คือ Smart Verona แล้วก็ Smart Arrow นะครับ แล้วก็ Smart Cata โดยแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีราคาดังนี้เลย รุ่นแรกก็คือ Maya นะครับ อยู่ที่ 2,699 หยวนหรือประมาณ 12,265 บาทครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนาะ อีกอันหนึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ครับ Arrow นะครับ 2,699 หยวนหรือประมาณ 12,265 บาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทย และรุ่นสุดท้ายนะครับก็คือ Cata ราคาอยู่ที่ 2,499 หยวนหรือประมาณ 11,355 บาทนะครับ จะมี 2 รุ่นที่ราคาเท่ากัน อีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ Verona นะครับที่ราคา 11,355 บาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเท่ากัน Huawei X Gentle Monster Eyewear 2 จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนนี้ ส่วนประเทศอื่นๆ รวมถึงบ้านเรานั้นจะมีโอกาสได้สัมผัสแว่นรุ่นนี้ไหมเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วครั้งนี้ของเราต่อไปครับ ช่องของเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นของทุกๆวันด้วยในช่อง Mascop IT by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและติดตามกด Subscribe กันได้แล้วนะ เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับ และช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วสามารถเข้าไปรับชมข่าวสารเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราอัปเดตในทุกๆวันแบบนี้ได้ ผ่านทางแฟนเพจของเราครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย